เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามสแควร์
ครับ ครับโอ้โหนานๆมาที
นะ
<laughs> สดใสดีครับ
เฮ้ยมันเปลี่ยนไปขนาดนี้
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับ
โอ้โห นี่เราอยู่ในงานอะไร
นะ
เปิดตัว
เอ่อ Honda ครับ Honda WR-V นะครับเป็นอนุกรมใหม่สายพันธุ์ใหม่
ดับเบิลยู อาร์ วีนะครับ อ่า
นะครับ
นะ
เมื่อกี้เปิดราคามา
เท่าไหร่ราคา
เหมือนกับจะฮือฮานะ เอส วี เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
อ่า แล้วก็รุ่น อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอสคือรุ่นท็อปเลยแปดหกเก้า
อาร์เอสก็คือรุ่นท็อปหรือรุ่นนี้
อันนี้ชุดแต่งนี่ชุดแต่ง
อ่าแปดหกเก้า ฮะ
โอ้โห แปดหกเก้า นี่เหนื่อยเหมือนกันนะ
โอ้โห
เจ็ดเก้าเก้า ก็เหนื่อย
ก็
ผมจะคิดว่าทีแรกน่าจะเจ็ดแสนบวกลบแต่โหนี่ไปเต็มเลยเต็มตารางเต็ม max เลย
ไม่รุ่นนี้ผลิตที่ไหน
นะครับ อินโดครับ
จากอินโดนีเซีย
อินโดครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับคำว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันคือตัว Mobilio ถ้าเราจำได้นะ
อ่า
บี อาร์ วี เดิมเนี่ยมันก็หัวพันห้าใช่ไหม
ใช่
City ก็หัวพันห้า Honda Freed ก็หัวพันห้า
ฮะ
Mobilio ก็หัวพันห้าฉะนั้นสายพันธุ์ของ
อืม
Honda นะครับก็จะคล้ายๆกันแบบนี้แหละนะฮะทีนี้ด้านหน้าเนี่ยมันเป็น
อ่า
บี อาร์ วี ที่อินโดนีเซียนะฮะตอนนี้ถอยไป
ฮะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่แรกที่ที่อินโดเนี่ยตำแหน่งการตลาดไม่เหมือนไทยนะที่อินโด
อ่า
บี อาร์ วี สูงกว่านะครับแล้วก็ตัว WR-V เนี่ยต่ำกว่านะครับที่ต้องอยู่ประมาณสักหกแสนกว่า
อ่า
พอมาถึงเมืองไทยปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือวางเสมอกันเลยตำแหน่งการตลาดแตกต่างกันไป อันนั้นคือรถใช้งาน
อ่า
อันนี้คือขยับออกไปเป็นเป็นพรีเมียมเลย
ใช่
นั้นชุดโมเดลโลที่เห็นนะฮะมีเรื่องกระจังหน้ามี grille นะครับเนี่ยนะฮะเป็น
นี่ ชุดแต่ง ยูโร
อาร์เอส
อาร์ เอส
ด้วยนะฮะ อาร์ เอส ก็ก็ตัวบนอยู่แล้วแปดหกเก้าอยู่แล้ว
เห็นบอกว่ารถรุ่นนี้พัฒนา
แล้วก็จะเพิ่มอีกหมื่นกว่าบาท ขับพัฒนา
ในประเทศไทย
ไอ ดี ที่ประเทศไทยครับที่ประเทศไทยครับ
อ๋อ ฮะ
นะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างครับกล้องมาด้านข้าง นะครับ คือของอินโดเนี่ยนะฮะเขาจะไม่ไม่ได้แบบหรูหราแบบนี้อันนี้ก็มีชุดแต่งชุดแต่งชุดแต่งนะฮะนี่ก็มีกล้องมองรอบคัน
นี่ อันนี้อันนี้ชุดแต่งอันนี้ชุดแต่ง อันนี้ชุดแต่ง
นะฮะชุดแต่งนะครับ มีราว roof rack นะครับ ก็สร้างเป็นสร้างความเป็นพรีเมียมเพิ่มขึ้นนะครับ ดูชิ้นเบาะอ่ะพี่แมนดูดีไซน์ที่เป็นไงบ้าง
นี่ ดีไซน์ครับ
trim เป็นไงบ้าง
เออ เป็น เป็น เป็นนวมนะ คือ
อ่า
มีความหนา
ครับ
นะครับ ไม่ไม่บางนะ
เป็นนวม
แล้วก็มี trim ที่สไตล์
ครับ
Honda ก็เลยนะครับ
ครับ
เป็นมีผ้าตรงนี้ ผ้าแบบสปอร์ตนะ
ครับ
แล้วมี stitching แดงนะครับ
ฮะ
เนี่ย เออ ก็ ก็โอเคนะ
ก็ดูดีนะฮะ
แล้วก็ภายในตรงนี้ก็สวย
จะมีสีฟ้ากับสีแดงนะฮะ เอสวี
เออ
เป็นสีฟ้านี่เป็นสีแดง
ตรงนี้คือ อาร์ เอส
ครับเป็น อาร์ เอส นะฮะอย่างจอนี่นะฮะอ่าก็เป็น
นะ
built-in ละ
อ่า
นะฮะไม่ไม่ได้มาแบบเป็นดินน้ำมันพอกนูนเหมือนตัวเอช
เออ <laughs> ไม่เป็นกล่อง
อาร์ วี นะฮะพวงมาลัยทรงสวยครับ
เออ
นะฮะคอนโซลก็ดูเรียบง่าย
ไฟมองอะไร
นะฮะมันทรงสวยดูเรียบง่าย
อ่า แต่เกียร์นี่เชยไปหน่อยนะ นี่ตรงนี้เชยไปนิดนึง
อ่า ก็อินโดมาไงก็ไปอย่างนั้นเลยนะฮะนี่ก็ยังเป็นเบรกมือกำอยู่
อ่า อ่า
นะฮะ
เบรกมือ
นะฮะ
ปกติอยู่
แหมมีที่จับทางด้านคนขับด้วยนะ
ที่จับคืออะไรฮะ
ที่ที่จับตรงหลังคาเห็นไหมฮะตรงหลังคาปกติเขาจะลดคอตัดออกไปไงอ่านี่
ที่จับหลังคา อ๋อ เออ
Honda ไม่ไม่ได้แกะออกนะฮะไม่ได้แกะออกนะครับ
ฮะ ก็นะครับ
แล้วก็ความกระทัดรัดนะมาดูด้านในนี่นี่เขาก็ <coughs> เหมือนเหมือนเหมือนตัว
นี่
เอช อาร์ วี
เออ
อ่า เอช อาร์ วี อันนี้ก็เป็นดีไซน์
ก็เป็นน้องเล็กกัน
อ่าเป็นน้องเล็กนะครับ
นะครับ ข้างในเป็นไงกว้างไหมเนี่ย
ไม่กว้างหรอกครับเพราะฐานล้อเนี่ยแค่ สองสี่เก้าห้าเองนะฮะ
อ่า
ก็สั้นๆ ก็กระทัดรัดนะฮะ
เท่ากับอะไรสองสี่เก้าห้า
จีอีกสามประตูเลย
เหรอ ไม่สามตัวสมัยก่อนเหรอ
ถ้าถ้า อ่าใช่ ถ้า sizing เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ซี เอ็กซ์ สาม
อ่า
นะฮะซี เอ็กซ์ สาม นี้พอเป็นเครื่องพันห้าเนี่ย โอเคอาจจะไม่ได้แรงเท่าหรอก แต่ก็พอกับการใช้งานพื้นฐานทั่วไป
อ่า อ่า
นะครับ แล้วก็มันมีเรื่องเรื่องแปลกอย่างหนึ่งอ่ะลองดูครับลองดูลองดูอ่ะลองดูลองดูอ่ะพี่แม่ลองนั่งดูสิ
ขอลองนั่งดูได้ไหม ขอลองนั่งดูอ่ะพี่ต้นถือ ขอลองนั่งดูหน่อย
อ่าพอดีไหม นะฮะพอดีเป๊ะ
เฮ้ยหลังคาก็ มันเหลืออยู่เหมือนกันนะ
อ่าเหลืออยู่เหมือนกันอ่า
เนี่ย เพราะมันไม่ได้ลาดไง
ครับเนื่องด้วยพอฐานล้อสั้นนะครับมันก็จะพอดีเข่าเลย
นี่ มี armrest ให้นะครับ
นะฮะ รถลูกสาวเลยนะแบบนี้นะ
เออ
แล้วลูกสาว ถ้าไปนั่ง
ได้นะ
ทุกวันกับ ซี เอ็กซ์ สาม เป็นไงไหมฮะต่างกันไหม
เราไม่ติดนะ
ก็
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงกับ ซี เอ็กซ์สาม
แต่แต่หลังคาจะสูงกว่า
ครับ
หลังคาพี่ว่าตรงนี้สูงกว่า
ครับ ผมก็ว่าเขาก็มองตลาดช่องว่างที่แปดแสนกว่านะฮะ
เล็กสาม ไอ้นี่ปรับได้ปะ
แปดแสนกว่า ปรับได้ไหมไม่ได้ฮะ
ปรับได้ปะ
ยังไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
fix ครับ fix
ไม่ได้
fix นะนะนี่
อันนี้ไม่ได้
fix
ปิดไปก่อนเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับคือหัว headroom คือดี
อ่า ก็นี่ตรงนี้มีวางแก้วตรงนี้ เพราะตรง armrest ไม่มีวางแก้ว
เออ น้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องแปลกพี่แมน
เอออะไรน้ำมันอะไร
ผมดูแล้วเซอร์ไพรส์กับตัวผมมากเลยนะ ปกติควรจะเป็น
อ่า
สี่สิบ ลิตรหรือ สี่สิบห้า ลิตร คันเนี้ยสามสิบห้า ลิตรเอง
สามสิบห้าลิตร
เออ น้อยมากนะ
จะพอเหรอ วิ่งได้กี่โล
ก็ เขาเขาเคลมว่า สิบหก โลลิตรแต่ใช้งานจริงผมว่า
เหรอ
สิบห้า มันมันตัวมันเบาไง
เออ
ตัวมันเบาก็อาจสิบห้า โลลิตรวิ่งจริงนะ
อ่า
วิ่งจริงก็ สี่ร้อย โลอ่ะ สี่ร้อย โลเต็มทีก็พอได้อยู่ในเมืองนะครับ
เออ
อ่าแล้วก็จะหาจะหารถขนาด
ล้อยาง
สามสิบห้า ลิตรเนี่ย เคยเจอที่มันเป็นตัว Honda Amaze ตัวเล็กๆอ่ะ นั่นแหละถังเท่าเดิมเลย
อ๋อเท่ากัน
อ่าเรียกเรียกว่า Brio ใช่ไหมตัวนั้นน่ะ
ก็ใช้อะไรเดียวกัน
Brio กับอเล็กเนี่ยเอออะไรเดียวกันนะครับล้อเป็น
อ่า
สิบเจ็ดฮะ
ล้อ
มี สิบหก กับสิบเจ็ด
ล้อใหญ่ดีนะ
อ่าล้อใหญ่ เนื่องจากพอดีไซน์ใหม่
Bridgestone Bridgestone
ดีไซน์ใหม่ก็จะเป็นซุ้มล้อใหญ่แล้ว
สองหนึ่งห้าห้าห้า
ครับ
อาร์สิบเจ็ด
สิบเจ็ดใช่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 นะฮะอันนี้ก็เป็นดรัมหลัง
Potenza
นะเป็นดรัมหลัง
อ๋อแต่ถ้ารุ่นต่ำก็จะเป็น
สิบหกครับ
สิบหก
อ่าอันนี้อันนี้เป็นชุดแต่งนะชุดแต่ง
อ่านี่ชุดแต่ง
อ่าชุดแต่งนะฮะก็จะมีกรอบ
ก็เอามาแปะ
มีกรอบมีพลาสติกเบาะก็หกสิบสี่สิบนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นชุดปะนะฮะเดี๋ยวนี้ก็เป็น
เอามาแปะ อ่า
นะฮะดูดูเป็นสติกเกอร์ครับเป็นสติกเกอร์ครับ
เฮ้ยมันเป็นอะไรสติ๊กเกอร์เหรอ อ๋อ ไม่ได้พ่นมานะ
ไม่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะแต่เป็นเป็นแกรมถ้าเป็นกระดาษก็แกรมหนาครับเนี่ยฮะเป็นสติกเกอร์แกรมหนา
มี rack ให้ อ่า มี rack ให้
นะครับ ดูก็
นะครับ
เรียบง่าย แหมแต่จะบอกว่าแปดแสนกว่านี้ก็คิดหนักเหมือนกันนะพี่แมน
เออ
เออลองลองไปดูครับไปดูกันนู้นนะ
อ่าไหนไปดูรุ่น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 ถูกได้รุ่นถูก
ครับ
รุ่นถูกเป็นไง
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นถูกหรือเปล่า ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อะไร รุ่นรุ่นถูกไป เอส บี ไหมตัวนี้
รุ่นถูกอ้าวไม่มีถูกเหรอ
อ๋อไม่มีถูกเลย เอส บี ไม่มา
ไม่มีมา
โอ
อ๋อมีเฉพาะ ไอเอส
้
อย่างเดียว
นึกว่ามีรุ่นถูก
อ่า ครับ อันนี้ อันนี้เป็น ลองดูสิ อาร์ เอส อ่า นี่เป็นอาร์
อาร์ เอสอาร์
เอสค่ะ
เอสหมดแต่นี้อันนู้น
อันนี้สีใหม่ที่บอกสีใหม่
โมดูโลอันนั้นโมดูโล
ครับ
อันนี้ไม่ได้แต่งโมดูโล
ครับ
นี่ อ่าดูท้าย
สวยไหม
ก็เป็นสไตล์ของ Honda นะฮะ
อันนี้ความสวยนี่ก็ถือว่าทันสมัยนะ
ก็สวยดี
สวยนะสวยนะเนี่ยฮะจากปีกท้ายนะฮะปีกท้ายมา
มีฝันฝนให้
slope มา
มีฉลามฮะ
นะครับ ดูดีนะฮะแล้วก็ที่เปิดก็ดูดู built-in ดีนะครับ
อ่า อ่า น้องเคนครับ น้องเคน
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
นะฮะเนี่ยฮะ ดูสันนูนดูขอบ
อ่านี่
ดีฮะ นะฮะมุมที่ที่กรีดลม กรีดลมบังคับทิศทางลมเขาก็เก็บมาให้ นะฮะนี่กุญแจรีโมทนี้มีสตาร์ทสตาร์ทเครื่องได้ด้วยรีโมทด้วยนะ
อ่า
ครับ
เปิดแอร์ก่อนได้ใช่ป่ะ
ครับเปิดแอร์ได้เปิดแอร์ได้
เปิดแอร์จากนอกได้
ครับ อีกรถที่ครับ
แต่นี่ครับ <laughs> Honda Sensing
อ่าอ่า มีเนี่ยฮะอ่า
Honda Lane Watch
lane watch ฮะ lane watch นะ
Honda Lane Watch ยัง มีอยู่ครับ
lane watch นะฮะก็จะมีปัญหาทุกครั้งเวลาเข้าซอยเวลาเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะไปส่องให้เรากำลังดู
อ่า
Google Map ว่าเอ้ยจะเข้าซอยไหน หา map ไม่เจอ เอออันนี้อันนี้ ก็
Honda Lane Watch
เป็นสัญลักษณ์บอกถึงความความถูกไม่แพงนะฮะไปหาที่ไหนก็ได้หกสิบบาทแปดสิบบาทเปลี่ยนยางเอานะฮะเพราะว่าก็ไม่ไม่ได้ให้แบบพรีเมียมมานี่เป็นแบบธรรมดาเลยนะฮะ
อ่า อ๋อ เหรอ เออ อ่า
เรียบง่ายเลย นะครับ
ไฟเป็น แอล อี ดี หมดแล้ว
ครับไม่ได้ดีแต่ก็ถือว่ายางก็ก็ใจปั้มฮะให้ยาง Bridgestone มาด้วย
เออ
นะครับ
เปล่าก็แหมก็ราคาเนี่ย
ปกติถ้าถ้า อ่าใช่ถ้าถ้าเป็น
<laughs> แปดแปดแปดหกอะไรนะ
City นี่แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
ถ้าเป็น City Turbo เนี่ยก็ให้เป็น Maxxis มา
อ่า
นะฮะ Maxxis ก็ก็ยางล่างอ่ะนะฮะยางล่างยางราคาประหยัดนะครับ
ใช่ ก็ต้องเอาของดีหน่อยของดี
แต่นี้พอเป็น Bridgestone ก็อ่าขยับมาให้หน่อย
บรรยากาศด้วยนะฮะ มี
จะเปิดละ
มีอะไรไหมอ่าเปิดได้
อ่าพี่แมนเข้าไปเลย
นี่ลองมาดูครับ ดูกันชัดๆภายใน
มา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 
ขึ้นลงได้ป่ะเนี่ย
เห็นไหม อ่าขึ้นลง
อ๋อขึ้นลง
ขึ้นได้ขึ้นลงได้อย่างเดียวขึ้นลงเท่านั้น
ขึ้นลงอย่างเดียว
อ่าขึ้นลงอย่างเดียว
ขึ้นลงอย่างเดียว
นะครับมาตรวัดก็เป็นเข็มอนาล็อก
นั่นหลอกครับ
นะครับเรียบง่ายอันนี้ก็เป็นพลาสติกพื้นฐานทั่วไป
พลาสติกฮอนด้า
อ่าเราต้องบอกพลาสติกฮอนด้าด้วยใช่ไหม
แต่ อัน <laughs> นี้เป็นซัดซอฟ
ครับ
มีพวกไอ้ traction control off นะครับตัวนี้เป็นที่เปิดถังน้ำมันนะฮะ
ครับ
ตัวนี้เป็นไง
อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของ Honda นะครับ อันนี้ก็มุมโค้งเข้ากับมุมของคอนโซล
อืม นี่ครับ ดูชัดๆอันนี้ก็ธรรมดา
นี่เขาเขาถือกุญแจไว้ก็เลยกด on ไม่ได้
อ่า ตัวนี้อัตโนมัติแล้วนะแอร์
นะครับอ่านะครับเป็นแอร์อัตโนมัติแล้ว
แอร์อัตโนมัติครับ แหมแต่พี่ติเกียมเกียมเชยไปหน่อยนะ
อ่า
แต่โอเคมันก็เหมาะเหมาะมือ
ครับเพราะคอนโซลมันมาทรงนี้แล้วฮะแล้วก็เบรกมือก็เป็นทรงนี้แล้ว
ใช่ อ่า ของใส่ของก็เล็กหน่อยนะครับ นี่เออนี่กว้าง
เก๊ะใหญ่ดี
แค่ใหญ่ นี่เป็นไง มีไฟฮะ
ครับมีไฟให้ด้วย
ไฟ นะครับตรงนี้ก็ไฟปกติ ด้านนี้มีไฟป่ะอ้าวมีนะครับ มีให้นะครับ มี soft touch
นะฮะเบาะมีปรับสูงต่ำได้
เบาะสูงต่ำ
นะแต่ก็เป็น mechanic หมดนะครับ
อ่า
นะฮะ
พอปรับสูงต่ำ อ่าดูเครื่องยนต์ไหมเครื่องยนต์
อ่ะไปไป
ดูเครื่องยนต์หน่อยครับเปิดเครื่องยนต์
อ่ะเปิดหน่อย
มาดูเครื่องยนต์หน่อย อ่า โอ้เครื่องยนต์ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
กำลัง ครับ พอตัวถังที่มันกว้างขึ้นนะครับ
เครื่องยนต์ก็ใหญ่นะ
ตัวถังกว้างขึ้นเครื่องยนต์เราก็กลับมาเจอพันห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับพันห้าเครื่องยนต์จากอินโดนีเซียก็จะเป็นเครื่องยนต์อาเซียนไปละ
อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นมิตซูบิชิเป็นโตโยต้านะครับเป็นซูซูกิ
อ่า
นี่ก็มาเป็น Honda นะครับก็เป็นยนต์ไซส์เดียวกัน หนึ่งพัน ซี ซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ส่งเสริมการลงทุนสำหรับประเทศอินโดนีเซีย
อืม
นะฮะอย่างเบรกก็เป็นหม้อลมพื้นฐานทั่วไป
อ่า
นะครับ
อันนี้เป็นเครื่องกี่สูบนะ
เครื่องสี่สูบครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับของ
สี่สูบ
Honda นะครับก็เป็น วี เทค นะครับก็เป็น ระบบพื้นฐานทั่วไปนะครับตอนนี้ก็เป็นหม้อน้ำที่ปัดน้ำฝนนะฮะที่เปิดกระจก นะครับตัวถังก็ร่วมสมัยใช้จอยกับ ตัว บี อาร์ วี
อืมตอนนี้โบ
นะครับ อ่ามาให้ นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่พี่แมนจะได้ไปขับ
อ่า
นะฮะไปเช้าเย็นกลับไปที่ศรีราชานะต้องดูสมรรถนะเครื่องพันห้าว่าเขาจะขนาดไหนบ้างแบตเตอรี่ก็มีขนาดเล็กเล็กและสูง นะครับจริงๆแบตเล็กของก็ได้นี่นะฮะก็เขาแค่สตาร์ทอย่างเดียวพอเราจะสตาร์ทติดนะฮะไดชาร์จก็ทำงานแทนแล้ว
อ่า อืม
ครับ
ช่วงล่างเป็นไง
ช่วงล่างนี้ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปครับเป็น strut กับ beam ครับ นะฮะขนาด
แมคเฟอร์สันเหรอ
ขับแม็กซ์สันนะฮะเป็นข้างหน้าแม็กซ์สันข้างหลังก็เป็น beam
หลังคันแข็ง
ครับเป็นการแข่งครับ
ก็ประมาณนี้
แต่เครื่องยนต์ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดูแลรักษาง่าย นะครับก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ทุกๆหนึ่งหมื่นกิโล นะครับ
อ่า
ก็สำหรับใช้ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ใช้ได้ดีนะฮะกำลังเครื่องก็ถือว่าเพียงพอ
อ่า
นะครับสำหรับคนที่ชอบความเป็น Honda นะครับแต่จะให้เป็นปูดปาดเหมือนรถพี่แมนก็คงไม่ได้
<laughs>
นะครับแล้วก็เกียร์เขาก็เป็น ซี วี ที
ได้
นะครับถ้าเป็นผู้หญิงขับก็น่าจะประหยัดเยอะถ้าเป็นผู้ชายกดหนักๆก็คงเปลืองน้ำมันเอาเรื่องเหมือนกัน
แต่เขาก็เน้นวัยรุ่นนะนะ
ครับเป็นวัยรุ่นครับ
เน้นวัยรุ่น
ครับ นั้นสถานที่การการเปิดตัวนี้นะฮะก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มวัยรุ่น
ใช่ให้ระวังไฟ
เพราะหลังจากที่ที่ที่เปิดตัวแล้วเนี่ยฮะเปิดตัวแล้วนี่ก็นะฮะสายตาของคนเดินผ่านทั่วไป
อ่า
นะครับก็จะจะเป็น ที่ศูนย์รวมนะฮะเหมือนเรามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมาสยามสแควร์
อ่า
นะฮะนั้นวันนี้ที่เราเดินมาเนี่ยเราก็เจอนักท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะนะครับแล้วก็จุดศูนย์รวมของวัยรุ่นที่มีกำลังซื้อกับในกรุงเทพก็ที่นี่เลย
ใช่
นะครับเขาก็เลือกที่นี่นะครับหลังจากที่รอบสื่อมวลชนเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นรอบลูกค้าปกติทั่วไปคอนเซปต์ว่าวันพิเศษสร้างเองได้ทุกวัน
อ่า ก็นะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศเรียกว่าสดๆอะนะการเปิดตัวของ
ครับ ของ ครับ ของการเปิดตัวนะครับ ก็เป็นจริงๆก็อยากเปิดราคานะครับ
Honda อ่า
แล้วเลือก location ที่มันจะต้องโดนใจวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นที่มีกำลังซื้อ
อ่า
เรียกว่าแปดแสนแล้วกันนะฮะแปดแสนแปดแสนก็แปดหกเก้านะครับ
ใช่
เพิ่มอีกเจ็ดหมื่นส่วนต่าง
อ่ามันจะไปชนกันละ
นะครับ โอ้โห เยอะเลย <laughs> ซี เอ็กซ์ สามที่ชนแน่ๆ
โอ้โห
นะแต่ ซี เอ็กซ์ สาม เราจะรู้สึกว่าโมเดลมันอาจจะจะนานไปหน่อยนานไปหน่อยเป็นที่นานไปหน่อย
อ่ามันจะนาน
อันนี้คือสดเลยไม่เคยมีทำมาก่อนเลย
นะ ได้
นะฮะเป็นครั้งแรกของไทยกระกบสายพันธุ์นี้ไม่เคยมีมาก่อน
เออ
นะครับ ตัวเดิมเนี่ยมันคือตัว Mobilio นะครับ Mobilio กับตัว บี อาร์ วี เดิม ซึ่งมันคนละไซส์คนละแบบกันเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอนุพันธ์ใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ที่ทาง
เออ อ่า ใช่
Honda Thailand เนี่ยนะฮะ Honda Automobile Thailand เนี่ย อาร์ แอนด์ ดี แล้วแล้วก็วิเคราะห์แล้วว่ากลุ่มเนี้ยน่าจะทำได้
อ่า
นะครับแล้วอย่างที่บอกว่าราคาเนี่ยเราเองเราก็คาดหวังว่ามันน่าจะวางไว้ต่ำกว่าตัว บี อาร์ วี แต่ปรากฏว่าไม่ได้วางต่ำกว่าเขาเป็นตัวของเขาเองเลย
อ๋อ อ่า
ก็เลยกระชากราคาขึ้น แปดหกเก้า
ได้ ก็ถือว่าเป็น เอสยูวี
เอ่ออ่าเขาต้องมาสร้างฐานลูกค้าเขาเอง
อ่า
นะฮะสร้างฐานลูกค้าเขาเอง
ถือว่าเป็น เอสยู วี
ครับ
นะ
นะนั่นกิจกรรมของลูกค้าของ Honda เนี่ยเขาสร้างความพรีเมียม
ใช่
นั้นการที่ขายขายแบบราคาพอดีแล้วขายได้เนี่ยคงเป็นเรื่องปกติ เช่นรถจีน
เออ อ่า
อ่าแต่อันนี้ Honda ไม่ใช่
อ่า
Honda เนี่ยนะฮะไม่ได้ขายแพงขายราคาสูงแล้วขายได้
อ่า
อันนี้คือความเป็นพรีเมียมที่ Honda เคยทำมาประสบความสำเร็จตั้งแต่สมัย ซี อาร์ วี
ใช่
เราขับ ซี อาร์ วี เราว่ามันพรีเมียมนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่ Civic มาเลย Accord มาเลยนะฮะ Honda ไม่มีราคากระจอกเลย
อ่า
ราคาดีหมดเลยนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเขาสองบาทกว่านี้ก็บอกโปรแล้วนะ
อ่า อ่า
สองบาทกว่านี้โปรแล้ว
เคยมีศูนย์ป่ะ
เออไม่จะมีศูนย์อยู่มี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  B บี
<laughs> ไม่เคย มีเหรอเคยมีอ่ะ
อาร์ วี ตอนนี้นะฮะ บีอาร์
อ๋อ
วี ถอยหลังไปศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอเค อ่า
นะครับรวมๆก็จะประมาณนี้
อ่า
นะครับ แล้วเดี๋ยวรออีกทีก็วันที่สิบสี่
อ่าเดี๋ยวเราไปขับกัน
นะครับ อันนั้นได้ขับแล้วนะครับ
นะครับก็สรุปราคาอีกทีหนึ่งฮะ
ครับรุ่นเอส
รุ่น
วีเจ็ดเก้าเก้า
เอสวี เจ็ดเก้าเก้า
นะครับ อาร์ เอส ก็แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
นะครับ มีแค่สองรุ่น
<laughs> สองรุ่น
นะครับ แล้วก็มีรุ่นหลังคาดำ
ชุดแต่ง อ่า นั้นสีแดงดำนะฮะนั้นเป็นตัวอาร์เอสครับ
ทูโทน จะมีเฉพาะสีแดง
สีแดง
นะ
ครับ
ก็ใครสนใจก็มาชมกันได้นะรถอยู่ที่เนี่ย
ครับ ครับสแควร์
ก็มี ทุกโชว์รูมแล้วนะครับขึ้นโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะครับไปลองขับกันได้ด้วย
อ่าครับไปถึงหมดแล้วฮะถึงหมดแล้วฮะถึงหมดแล้วมีพอรถพร้อมส่งมอบไม่ไม่ได้ขาด
อ่า
แบบ เอช อาร์ วี นะฮะนั้นที่คุณ อาร์ วี ต้องจำแม่นๆเลยนะ
อ่า
ดับเบิลยู อาร์ วี บี อาร์ วี ซี เอช อาร์ วี
อ่า
นะฮะ แล้วก็ ซี อาร์ วี นี่จะมาวันที่ ยี่สิบ มีนาที่มอเตอร์โชว์
ใช่ อ่า
นั้นบูธฮอนด้าในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
โอ้โห ของใหม่ถึงสองรุ่นเลยนะครับ
ตระกูลอาร์ วีนี่มาหมดเลยอ่าใช่ครับ ใหม่เลยนะ ใหม่เลยครับ
อ่า ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมและพี่ต้นครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ